ครับ สวัสดีครับวันนี้พามาเบิ่ง ข้าวอีกหนึ่งครับ ที่อยู่ในแปลงนาเฮานะครับ คือข้าว มะลิแดง โอ้ยเหนียวแดงครับ ข้าวสายพันธุ์ใหม่นะครับ เหนียวแดง ที่ให้เม็ดเอ่อ การแตกกอดีลำต้นสูง ให้ผลผลิตดี ครับฮวงใหญ่ฮวงยาวนะครับ จากข้อฮวงไปยังคืบกว่าพุ่นนะครับ เอ่อคุณสมบัติเขาก็คือ อายุ อายุนี่อยู่ร้อยร้อยยี่นะฮะ แล้วก็มีความนุ่มความหอมเป็นพิเศษนะครับ อันนี้คือแดงแดงอิดชื่อเพิ่นนะครับข้าวเหนียวแดงอิด ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ปรับปรุงขึ้นมาดีที่สุดนะครับ ให้ผลผลิตดี บางความสูงครับ ความสูงได้ร้อยร้อยร้อยห้านี่ได้เนาะ อยู่ประมาณร้อยห้าได้ความสูง ความสูง ครับ โอเคครับ